วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่นานก็จะถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญ เพราะเป็นวันที่เราเชื่อกันว่าพระเจ้าทรงตรัสรู้ในวันนี้ พระโพธิสัตว์ สิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในวันนี้คือวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก เพราะเป็นวันที่ โลกได้ประกาศให้รู้ว่ามนุษย์สามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนต่างๆนานาได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนๆ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะมีการตรัสรู้ของพุทธเจ้า มนุษย์ก็พากันเชื่อว่าเมื่อตนเองมีความทุกข์ยากเดือดร้อน ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ต้องพึ่งพระผู้เป็นเจ้าต่างๆ ในสมัยนั้นเนี่ย ในประเทศอินเดีย เนปาล คือในชมพูทวีป ประชาชนทั่วไป ต่างพากันพึ่งพาอาศัยเทพเจ้า เช่นพระนารายณ์ พระอิศวร พระพรหม เทพเทพเจ้าอื่นๆ ให้แก้ปัญหาให้ตนเองเมื่อตนเองมีความทุกข์ยากเดือดร้อนต่างๆ คำว่าทุกข์ยากเดือดร้อนต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าแค่ว่าความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอย่างนั้น ความเดือดร้อนต่างๆมีมากมาย คนเราก็ต้องยากลำบากในการทำมากิน มีความยากลำบากที่ต้องมีความขัดแย้งกับผู้อื่นในเรื่องของความเป็นอยู่ เช่น แบ่งที่ดินกันไม่รู้จะแบ่งยังไง มีความขัดแย้งระหว่างกัน มีความระเหระหองระแหงใจกัน มีความโกรธเกลียดกัน มีความทุกข์ยากเดือดร้อนเพราะว่าความโกรธเกลียดกัน ความโกรธเกลียดกันทำให้เกิดการทำร้าย กลั่นแกล้ง อะไรต่างๆนานา มีความโศกเศร้าเสียใจเมื่อ มีการสูญเสียโดยเฉพาะลูกหลาน ภรรยาหรือสามีหรือพ่อแม่เนี่ย คนก็จะมีความ ทุกข์กันมาก เมื่อ ได้รับคำด่าว่า คำนินทาต่างๆก็ เดือดร้อนไม่พอใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผู้คนสมัยนั้นไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองต้องพึ่งเทพเจ้าต่างๆแต่ เมื่อมีการตรัสรู้เกิดขึ้น มันหมายความว่า มนุษย์ มีพระเจ้าเป็นตัวแทน สามารถที่จะ แก้ปัญหาต่างๆล่วงพ้นจากความทุกข์ยากเดือดร้อนได้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งเทพเจ้าที่ไหนๆมนุษย์มีความสามารถในการพึ่งตัวเอง ได้ ไม่ต้องพึ่งเทพเจ้าที่ไหนๆนี่คือ ความสำคัญของการตรัสรู้ของพระเจ้า จากเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตรัสรู้แล้วก็เป็นพระเจ้า ใน ศาสนาเถรวาทเราเข้าใจกันแค่ว่าพระเจ้าตรัสรู้แล้วก็เผยแพร่ธรรมะไป มี ผู้คนจำนวนหนึ่งออกบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ คนอีกส่วนหนึ่งก็ได้นำธรรมะไปปฏิบัติในบ้านในเรือน ก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ความหมาย ที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ การตรัสรู้เป็นจุดเริ่มต้น ของการปรากฏขึ้น ของธรรมะ คืออิทัปปัจจตาอิทัปปัจจตา คือกฎของธรรมชาติ ที่บันดาลให้มีสิ่งที่ ดีงามที่สุด เกิดขึ้นในโลกคือสังคม แห่งการปฏิบัติธรรม ทั้ง สังคมของบรรพชิตคือผู้ออกบวชแล้วกับสังคมของฆราวาสที่ยังอยู่ครองเรือน เป็นสังคมที่มีความเชื่อมโยง พึ่งพาอาศัยกัน ประสานสามัคคีกลมเกลียวกัน ไปสู่ความดีงาม มีผู้เจ้าเป็นผู้เริ่มต้น ผู้เจ้าก็เกิดจาก กฎของธรรมชาตินั่นแหละ กฎอิทัปปัจจยตาทำให้มี พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก กฎอิทัปปัจจยตาทำให้พระเจ้าดำเนินไปตามกฎอิทัปปัจจยตา ทรงเผยแพร่ธรรมะจนมีบุคคลส่วนหนึ่ง ต้องการ ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คำว่าประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์สิ้นเชิงคือหมายความว่ามีชีวิตที่ มีความเป็นอยู่ การคิดการพูดการกระทำความสัมพันธ์กับผู้อื่น การคิดการพูดการกระทำความเป็นอยู่ การใช้ชีวิต ความสัมพันธ์กับผู้อื่น อย่างถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด ปราศจากความเศร้าหมองทั้งปวงปราศจากปัญหาทั้งปวง มีแต่ความดีงามตามกฎอิทัปปัจจยตาที่ บันดาลให้ได้ สังคมนี้คือสังคมของสงฆ์สังคมของบรรพชิต ที่ออกบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์และเข้าถึงชีวิตพรหมจรรย์ ชีวิตพรหมจรรย์คือ สังคมพรหมจรรย์คือการประกาศให้เห็นว่า โลกนี้ สามารถมี กลุ่มบุคคลที่เป็นสังคมเป็นชุมชน ที่สามารถมีชีวิตอยู่ที่สะอาดบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองมารบกวน นี่เป็นไปได้ บุคคลนี้ปราศจากกิเลสคือ ราคะโทสะโมหะแล้ว ปราศจากการแย่งชิง เพราะความโลภ เพราะความโกรธเพราะความหลง ปราศจากการเบียดเบียน การทำร้ายเพราะความโกรธ การพูดร้ายการทำร้ายการกลั่นแกล้งการทำลาย ไม่มี การกระทำที่เหลวไหลก็ไม่มี มีแต่การกระทำที่ถูกต้องดีงามน่าดู เกิดขึ้น เป็นสังเป็นการมีเป็นสังคมแห่งผู้ที่ปฏิบัติอย่าง ปฏิบัติต่อกันอย่างบริสุทธิ์สะอาด ปฏิบัติกัน มีการปฏิบัติต่อกันอย่างบริสุทธิ์สะอาด มีการปฏิบัติต่อตัวเองอย่างบริสุทธิ์สะอาด เป็นสังคมตัวอย่าง บริสุทธิ์สะอาดในทุกๆด้าน ทั้งการเป็นอยู่ ทั้งการสื่อสารกับผู้อื่น ทั้งการสั่งสอนประชาชนทั่วไป ทั้งการตัดสินปัญหา ทั้งการบริหารเรื่องปัจจัยสี่ ทุกเรื่อง แล้วก็มีสังคมของฆราวาส มีพระราชามหากษัตริย์ เป็นผู้ปกครองสูงสุด ปกครองประชาชนอย่างถูกต้อง ตามกฎอิทัปปัจจยตา พระพระราชามหากษัตริย์ก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้อง ปุโรหิตข้าราชการต่างๆก็ประพฤติทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้อง ประชาชนพ่อค้า พ่อค้าทั้งหลายก็ปฏิบัติตนเองอย่างถูกต้องเหมือนกัน นี่คือ สังคมที่ถูกต้อง มันถูกต้องเพราะทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎอิทัปปัจจยตา พุทธเจ้าทรงล่วงรู้กฎอิทัปปัจจยตา จึงนำมาเผยแพร่แก่ คนทั่วไปให้คนส่วนหนึ่งประพฤติพรหมจรรย์อีกคนส่วนหนึ่ง ปฏิบัติในฐานะเป็นฆราวาส สิ่งที่พระเจ้าสิ่งที่พระพุทธเจ้า รู้ คือความจริงของธรรมชาติ คือกฎอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาเราจะเรียกว่าธรรมะก็ได้ พุทธเจ้า รู้ กฎอิทัปปัจจยตาซึ่งทำให้พระองค์กลายเป็นพุทธเจ้า และก็สั่งสอนประชาชนทั่วไปให้ดำเนินตาม สิ่งที่พระองค์รู้ เพราะฉะนั้นก็มีพระพุทธเจ้ามีธรรมะ มีผู้ปฏิบัติตามที่ เข้าถึงธรรมะของพระองค์ในรูปบรรพชิตก็เป็นพระพระพระสงฆ์ที่เป็นอริยะ มีประชาชนที่ปฏิบัติได้ เข้าสู่กระแสแห่งความเป็นผู้บริสุทธิ์คืออยู่ในโลก ก็เป็น อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป เนี่ยธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลง มีสังคม ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์เกิดขึ้น คือสังคมแห่งอุบาสก ของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา จะเรียกว่าเป็นสังคมเรียกว่าเป็นชุมชน เรียกว่าเป็นพรรคพรรค พวกเป็นบริษัท อย่างคำว่าพุทธบริษัท คือ บริษัทของพุทธเจ้า บริษัทของพระบริษัทของชาวพุทธ บริษัทของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน บริษัทคือหมู่คณะคณะองค์กร ปัจจุบันก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน เป็นจังหวัด เป็นประเทศ เป็นแว่นแคว้นก็แล้วแต่ เป็นชุมชน นี่หมายความว่าพระเจ้าแสดง รู้ธรรมะ ซึ่งทำให้พระองค์มีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็สามารถเผยแพร่ให้ผู้อื่น ล่วงรู้และประพฤติได้ มีคนส่วนหนึ่ง มีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างสิ้นเชิง เรียกว่าพระอรหันต์ประพฤติอยู่ในชุมชนที่เป็นชุมชนสงฆ์ ชุมชนภิกษุภิกษุสงฆ์ มีชีวิต ปฏิบัติพรหมจรรย์คือสะอาด น่าดูน่าชมที่สุดที่จะมีได้ อีกส่วนหนึ่ง ห้อมล้อมอยู่ด้วยฆราวาสทั้งหลาย ก็ดำเนินชีวิตไปสู่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเหมือนกันเป็นพรรคพวก เดียวกันคือเป็นพุทธบริษัทด้วยกัน ก็ประกอบกันเป็นพุทธบริษัทสี่คือพระพุทธพระพุทธคือสังคมสงฆ์ มีภิกษุภิกษุณีและสังคมฆราวาสมีอุบาสกอุบาสิกา ก็เป็น คณะที่มีครบสี่จะเรียกว่าเป็นบริษัทก็พุทธบริษัทสี่ มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นี่คือ การอุบัติของพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกเพื่อ สร้างสังคมชุมชนที่ดีงามอย่างนี้ให้เกิดขึ้น เป็นสังคมเป็นชุมชนที่ดีงามที่สุด ในโลก เพราะ อาศัยการตรัสรู้ของพุทธเจ้า เมื่อมองแง่มุมหนึ่งการตรัสรู้ของพุทธเจ้าก็คือการเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาอิทัปปัจจตา ดำเนินให้ ไปถึงจุดที่ คนคนหนึ่ง ตรัสรู้คือแสดงความเป็นอยู่ อย่างบริสุทธิ์สิ้นเชิง ให้โลกดู คือธรรมะ กฎของธรรมะมีอยู่ กฎของธรรมะมีอยู่ แล้วก็แสดงให้โลกดู โดยแสดงออกมาเป็นรูปธรรมคือมีบุคคลต่างๆ แสดงบทบาท ตามกฎอิทัปปัจจตาให้โลกเห็น กฎอิทัปกฎอิทัปปัจจยตามีอยู่ กฎอิทัปปัจจยตาเรื่อง สังคมสงฆ์ สังคมพุทธบริษัท ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเป็นไปได้ แล้วก็ได้แสดงให้เห็นตามที่ ตามได้แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรม ให้โลกเห็น เป็นการแสดงกฎแห่งธรรมะกฎแห่งธรรมชาติ ให้โลกเห็น ออกมาเป็นรูปของการปรากฏของของพุทธเจ้าที่เป็นบุคคล พุทธบริษัทสี่ ที่เป็นบุคคล แสดงออกมาในโลก กฎของธรรมะ ที่มีอยู่ แสดงออกมาอย่างเป็นรูปธรรม ให้โลกเห็น พุทธเจ้า มีชีวิตอย่างพุทธเจ้า การปรากฏพระพุทธเจ้าคือการ แสดงให้เห็นว่าธรรมะที่ประเสริฐสุดเป็นยังไง ประเสริฐสุดสำหรับตัวบุคคลเป็นยังไง การปรากฏออกของพุทธบริษัท ก็เป็นการแสดงให้โลกเห็นว่า ธรรมะ มันสามารถแสดงออกมา ในรูปของชุมชน ที่มีการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามได้ กฎของธรรมชาติมีอยู่ แล้วก็แสดงออกมาให้เป็นรูปธรรม ทั้งในเรื่องระบบระดับตัวบุคคลและระดับชุมชน นี่คือความสำคัญของธรรมะ แสดงออกมาโดยการตรัสรู้พุทธเจ้าโดยการแสดงธรรมและโดยการปฏิบัติ ของ บุคคล ทั้งหลาย ให้โลกเห็น อานุภาพ ในด้านดีงามของธรรมะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นวันวิสาขบูชาอีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกัน ระลึก ถึงความสำคัญของการตรัสรู้ของพุทธเจ้า และก็ร่วมกันปฏิบัติ เพื่อที่โลกจะได้มี เหตุปัจจัย ไปสู่ ความ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ตาม ความมุ่งหมายของกฎอิทัปปัจจยตา ขออนุโมทนาท่านทั้งหลาย ที่ได้รับฟังได้รับชม การบรรยายธรรมของอาตมาในครั้งนี้ ขอได้รับส่วนกุศล นี้ร่วมกัน ขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ได้มีความก้าวหน้า ไปตามทางแห่งธรรมะ จนกว่าจะถึงที่สุด คือการหลุดพ้นส่วนตัว การหลุดพ้นกันร่วมกันเป็นสังคม การอยู่ร่วมกันอย่างสมัครสมานสามัคคีร่วมกัน ขออนุโมทนา ขอขอบคุณทุกท่าน